นะครับ คลิปนี้จะมาเขียนเลขไทยนะครับด้วยปากกานะครับ เคมี2หัว แต่เขียนด้านหัวตัดนะครับ มีคนถามมานะครับ ขอมา อ่ะดูนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5และ 1 2นี่ครับ เลขไทย